ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับวันนี้ก็มาพบกันอีก ช่วงเย็นครับวันนี้เราก็มาจะเก็บสะเดาครับผมสะเดาครับ เอาไปต้มลวกจิ้มน้ำพริกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นไปที่สูงครับผมนะครับ ครับผมผมจะขึ้นไปครับผม ไปถึงยอดนะครับผมผมผมจะเอาไม้สอยครับเพราะว่าดอกงามๆครับมันอยู่ ด้านบนครับผม ดอกกำลังสวยเลยครับผมไป เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายทำอยู่ข้างบนก่อนเนาะ โอเคครับผม ขอติดตามรับชมกันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพอเลาะ Channel ครับเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่สูงไป โอ้โห ขึ้นยาก ขึ้นยากมากครับ โอเคครับผม โอเคครับ ผมขึ้นได้ที่สูงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ต้นสะเดาครับอยู่บนยอดสะเดา ตอนนี้ครับท่านผู้ชม เราก็มาอยู่ บนยอดต้นสะเดาแล้วครับ อยู่ที่สูงครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ ดูด้านล่างครับที่ผมขึ้นมาครับผม นี่ครับ ทิวทัศน์ อยู่บนต้นไม้ครับ ครับ ดอกสะเดามีแต่ดอกงามๆครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่ที่ บนต้นสะเดาที่เรียบร้อยครับผม ก็อย่างอื่นก็ อย่าประมาทครับว่ากิ่งสะเดามันอาจจะเปราะ เปราะกว่า ต้นไม้อื่นครับผมไปเดี๋ยวเราจะทำการเก็บสะเดาเนาะ ไป นี่ก็ ว้าย อากาศ เอาเก็บ เก็บเอาไว้กินครับ สวยกำลังงาม โอเคครับผมผมก็ตั้งกล้องเป็นที่เรียบร้อยครับ ผมก็ เป็นการสอยครับ เราก็มาอยู่ที่สูงครับ ยาวมากครับ ลำวนลง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกัน ที่หนามเดี๋ยวที่หนามเนี่ย ก็ไปมันมีเดีย โอเคครับผมเอาแค่พอได้กินเนาะว่าไม้สอยครับมันไม่ดีครับ ก็สอยไปอาจจะเจ็บปวดอาจจะมีหวังครับท่านผู้ชมเรากันหน้าก่อนเนาะก็เจอกันใหม่กันเนาะก็ครับที่สูงครับดูครับโอ้ยดอกสวยเลยครับโอ้ยดอกงามๆครับมีดอกงามๆเลยครับผมเอ่อคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับคลิปนี้ครับอยู่ที่สูงมากครับผมโอเคครับท้ายคลิปก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็วิธีให้อยู่หากินของชาวบ้านครับกินแบบง่ายๆเนื้อเรียบครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย